สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับอุ๋ยอีกแล้วนะคะอุ๋ยจะมาให้ดูว่า อุปกรณ์ที่อุ๋ยมีนะคะ มีอะไรบ้างนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าอะไรมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะมาแนะนำนะคะ อุปกรณ์ที่อุ๋ยมีทั้งหมดนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เป็นชั้นนะคะ ชั้นอุปกรณ์ที่อุ๋ยมีนะคะ ก็จะเป็นชั้นที่เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้ มีสามชั้นนะคะ มีชั้นบนชั้นล่างชั้นใส่อุ๋ยก็ใส่หินใส่ดินไว้บนชั้นนี้นะคะ มันสามารถเลื่อนได้ง่ายนะคะ เวลาเข้ามาอุ๋ยก็จะเลื่อนเอาไปไว้ข้างนอกเนาะ มันจะได้สะดวก ค่ะก็ที่อุ๋ยมีนะคะ ก็จะมีถุงมือ มีถุงมือนี้นะคะ ไว้จับแคคตัสนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถุงมือถุงมือการแพทย์แบบนี้เนาะ อุ๋ยก็จะใส่ถุงมือนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ เวลาเปลี่ยนดินหรืออะไรเงี้ยค่ะเพื่อไม่ไม่ให้โดนสารเคมีอ่ะ อุ๋ยก็จะใช้อันนี้ แล้วก็เวลาที่จับแคคตัส อุ๋ยก็จะใช้ใส่ทับไปแบบนี้นะคะ ค่ะ มีที่ตักแบบนี้นะคะ มีที่ตักนะคะ สามมันก็จะเป็นสามขนาดแบบนี้นะคะ มีขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำก็เป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ ของอุ๋ยก็มีหลายแบบ แต่ว่าอันนี้จะไว้บนชั้นนี้เอาไว้ลดแบบว่าเวลาที่จำเป็น มีพู่กันกับแปรงนะคะ พู่กันกับแปรงอุ๋ยก็จะมีหลายขนาด นี่ค่ะก็จะเป็นพู่กันกับแปรง ก็จะมีหลายขนาดนะคะ อันนี้ก็จะไว้ผสมเกสรนะ อันนี้เอาไว้ปัดดินนะคะ ปัดดินปัดฝุ่นส่วนเกินนะคะ เวลาที่เปลี่ยนกระถางหรือว่าเวลาที่ จัดสวนแคคตัสนะคะ ก็จะใช้อันนี้ อันนี้ก็จะใช้เวลาที่เราถอดกระถางออกมาแล้วเนี่ย รากมันยังมีดินติด อุ๋ยก็ใช้อันนี้ปัดปัดเบาๆค่ะ มันก็จะทำให้แบบ รากเขาไม่เสียหายมากนะคะ มีปากกา ปากกานะคะ มีปากกาดินสอ ก็จะมีทั้งดินสอกดดินสอธรรมดานะคะ ปากกาเป็นปากกาเขียนซีดีนะคะ ชอบหัวขนาดไหนก็แล้วแต่เลยแต่อุ๋ยชอบหัวเล็กๆแบบนี้ อุ๋ยก็จะมีสีน้ำเงินกับสีดำ จริงๆมีหลายสี มีสีเขียวสีแดงด้วยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ ไปอยู่อีกที่หนึ่ง อยู่ข้างล่างนะคะ ที่โรงเรียนก็จะเหลือแค่สองสีนี้ เวลาเขียนแท็กอะค่ะ เขาบอกว่าเวลาเขียนแท็กเนี่ย จริงๆแล้วดินสอเนี่ยเขียนแล้วจะอยู่ทนที่สุดเลยนะคะ มีคัตเตอร์ คัตเตอร์ก็จะมีอันเล็กอันใหญ่ มีติดเอาไว้นะคะ คัตเตอร์ มี forceps forceps ก็ มีหลายอันนะ มีหลายแบบ มีทั้งปากตรง ปากตรงแบบนี้นะคะ ปากงอ ปากงอก็จะมีหลายอัน เวลาเลือก forceps ค่ะ ต้องเลือกที่มันคีบแล้วปากมันชิดกันนะคะ ถึงจะดี แต่ที่มี forceps ทั้งหมดอุ๋ยชอบอันนี้ อันนี้ค่ะ ใช้ดีสุดแล้วก็รู้สึกว่ามันดูแบบ มาตรฐานสุด อันนี้ซื้อมาจากสั่งมาจากที่ร้านระเบียงไม้นะคะ นี้ดีสุดเลย มันสามารถอาได้กว้างเอาไว้ เอาไว้แบบเวลาที่เราเปลี่ยนกระถางต้นเล็กๆค่ะ เราหรือจัดสวนเราสามารถคีบต้นได้เลยนะคะนี้ มีไม้บรรทัด คือจริงๆเขาเรียกเรียกเรียกอะไรนะ จำจำชื่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ดูว่าเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเอาไว้วัดขนาดต้นว่าเท่าไหร่ มีมีด มีดแกะสลักนะคะ เอามาไว้กราฟนะคะ มีกรรไกร มีอันนี้ค่ะ มีแว่นขยาย เอาไว้สอดส่องดูนะคะ ว่าอะไรที่มันเป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะว่าเขาเป็นอะไรเนาะ แคคตัสเราอุ๋ยก็จะใช้แว่นขยายดู มีสกอตเทปใสนะคะ สกอตเทปใส มีป้ายแท็ก มีป้ายแท็ก ก็มีแบบแข็งแบบอ่อนนะคะ มีดินสอ มีไส้ดินสอ อันนี้จะเป็นที่เป่า อันนี้เป็นที่เป่าลมนะคะ ก็เวลาที่จัดสวนหรือเปลี่ยนกระถางมันจะมีดินหรือมีฝุ่นส่วนเกินนะคะ อุ๋ยก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เป่า อันนี้เป็นที่อุปกรณ์ในการช่วยเปลี่ยนกระถางนะคะ คือจริงๆอันนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยเอาอันเนี้ย ทิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้ดินเป็นรูแล้วเราก็ใส่ใส่ใส่เขาลงไปใส่แคคตัสต้นเล็กๆเนี่ยลงไปได้เลยเนาะ แต่ว่าอุ๋ยจะเอามาใช้เวลาที่เปลี่ยนกระถางหรือจัดกระถางก็จะมาทิ่มทิ่มทิ่มลงไปในดินนะคะ เพื่อให้ดินเอ่อเพื่อให้ข้างล่างในกระถางเนี่ยที่เราใส่ดินลงไปมันไม่มีรูอากาศนะคะ มีที่ครีมหนีบแบบนี้ ครีมหนีบแบบนี้ก็จะเหมือนเวลาที่ร้านแคคตัสเขามีมีกันเนาะ คือบางทีเนี่ยแคคตัสเวลาอยู่กันเยอะๆเราต้นใหญ่ๆอ่ะ เราเราก็มักจะชอบโดนหนามเขาใช่ไหม แต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเราสามารถคีบอย่างนี้ได้สองอันเลย หรือบางทีก็คีบเขาขึ้นมาทีละต้นแบบนี้เนาะ มันก็ช่วยให้คีบได้ง่าย แต่ก็จะคีบได้แค่กระถางเล็กๆนะคะ ที่เป็นกระถางพลาสติก กระถางดินเผาก็คีบไม่ได้ มีกระดาษนะคะ มีกระดาษเอาไว้เผื่อเวลาที่แบบเขียนโน้ตจดโน้ตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ตอนรดน้ำก็โดนน้ำเปียกไปหมดแล้ว มีหนังยางนะคะ ไว้เผื่อมัดอะไรได้นะคะ ก็วันนี้อุ๋ยก็คร่าวๆก็ อันนี้ก็ทั้งหมดที่อุ๋ยมีนะคะ ที่อันนี้อยู่ในโรงเรือนคือใกล้มือเวลาที่เราจะใช้นะคะ ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ มาแนะนำเพื่อนๆว่าอุ๋ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูล อุปกรณ์ชิ้นไหนที่อุ๋ยมีนะคะ ก็สอบถามมาได้ค่ะ คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะคะ ก็อุ๋ยก็จะบอกให้นะคะว่า รายละเอียดที่ อยากรู้เนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามสาระดีๆจากอุ๋ยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ